ครับก็สวัสดีครับเด็กๆม.6 ทุกคนนะครับพบกันอีกครั้งหนึ่งกับวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมของเรานะฮะ คลิปล่าสุดครูก็ได้สอนนักเรียนในหน้า 10 นะหน้า 10 เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ 37 นะครับซึ่ง ก็มีหลายข้อด้วยกันนะแต่ละข้อก็ เป็นการให้นักเรียนหาพจน์อนันต์นะครับแล้วก็ตอบว่าเป็นลำดับ divergent หรือ convergent นะครับซึ่งเรารู้แล้วว่าถ้าพจน์อนันต์นั้นสามารถหาค่าได้นะครับเราก็จะเรียกว่าลำดับ convergent หรือลำดับลู่เข้านะครับส่วนข้อไหนที่พจน์อนันต์เนี่ยหาค่าไม่ได้ เราก็จะตอบว่าเป็นลำดับ divergent นะครับหรือลู่ออกนั่นเองนะซึ่งครูก็บอกเทคนิคคิดลัดนะเทคนิคที่ในการทำโจทย์ให้รวดเร็วนะครับ ในแต่ละข้อนะในแต่ละข้อ ของ ลำดับที่มี พจน์ทั่วไปเนี่ยเป็นฟังก์ชันตรรกยะนะครับครูก็บอกไปแล้วนะฮะทีนี้ครูก็ได้มอบหมายให้พวกเราได้ทำโจทย์นะฮะในทำแบบฝึกหัดอยู่ใน หน้าไหนนะลองเปิดดูซิ อยู่ในหน้า 14 หรือเปล่า หน้า 14 นะครับหน้า 14 หน้า 14 เนี่ยครูก็ได้ให้พวกเราไปลองทำดูนะครับให้พวกเราไปลองทำดูหลายข้อด้วยกันนะในหน้านี้มีอยู่ 12 ข้อนะครับ มี 12 ข้อเราลองมาทำแต่ละข้อนะ มาดูกันว่าแต่ละข้อตอบอะไรบ้างนะครับ หลายคนอาจจะเคยทำแล้วนะนักเรียนหลายคนอาจจะทำแล้วก็เอาคำตอบมาเช็คกันนะครับว่าทำถูกหรือไม่นะก็เชื่อว่าหลายคนก็จะเข้าใจแล้วก็ทำถูกนะครับ เพราะว่าเทคนิคนั้นก็ง่ายๆนะครับง่ายๆเพราะว่าพวกเราสามารถเรียนรู้ได้นะครับถ้าใครดูตามคลิปของครูอย่างต่อเนื่องนะ ก็จะเข้าใจนักเรียนอย่าไปดูข้ามคลิปนะครับ ดูที ละตอนนะครับดูทีละตอนนะ ค่อยๆดูแล้วก็ดูอย่างมีสมาธิดูอย่างตั้งใจ ดูอย่าง ใจจดใจจ่อแล้วก็อย่าดูข้ามตอนนะครับนักเรียนจะไม่เข้าใจนะฮะ มาดูข้อ 2 นะ ข้อ 2 เขาบอกว่า จงพิจารณาลำดับ AN ในแต่ละข้อต่อไปนี้ ว่าเป็นลำดับ convergent หรือ divergent นะครับถ้าเป็นลำดับ convergent จงหาลิมิตด้วยนะ เราก็มาดูทีละข้อนะดูข้อ 1 นะครับ ข้อ 1 อันนี้เราจะดูแบบเราจะทำแบบไม่แสดงวิธีทำยืดยาวนะฮะเราจะตัดสินเลยว่าข้อนี้ เป็นลำดับ divergent หรือ convergent นะครับเอาละ หลักการนักเรียนรู้แล้วว่า ครูบอกไปแล้วว่าเราก็ไปหาอะไรฮะ หา n ที่มีกำลังสูงสุดใช่ไหม แล้วตัวที่ มีกำลังน้อยน้อยเราก็ตัดออกเลยนะฮะฉะนั้นข้อนี้ 6n ลบ 1ซึ่งเป็นตัวเศษเนี่ย แล้วก็ตัวส่วนเป็น5ลบ 7n เนี่ยนะครับทีนี้ระหว่างเศษกับส่วนจะเห็นว่า ตัวแปรที่กำลังสูงสุดก็คือ n นั่นเองนะฮะฉะนั้นลบ1เนี่ยเราก็ตัดทิ้งเอ่ย5ก็ตัดทิ้ง นะครับ ทีนี้พอ n ซึ่งยกกำลัง1เนี่ยเป็นตัวแปรที่ มีดีกรีสูงสุดฉะนั้นคำตอบเราก็จะเอาสัมประสิทธิ์มาตอบฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ6ถูกไหมครับ6ส่วนลบ7ถูกไหม6ส่วนลบ7หรือลบ6ส่วน7นั่นเองนะฮะลบ6ส่วน7ซึ่ง ง่ายมาก ข้อนี้เราก็จะตอบว่าเป็นลำดับอะไร convergent convergent เพราะว่าลิมิตหาค่าได้นั่นเองนะครับง่ายไหม แบบนี้ง่ายมากนะฮะง่ายมากข้อ2สิข้อ2ลองทำดูนะ a infinity เท่ากับ ทีนี้ข้อ2เนี่ยจะเห็นว่าตัวเศษกับตัวส่วนนะฮะหารกันอยู่ซึ่งดีกรีสูงสุดก็คือ2ถูกไหม กำลังสูงสุดของ n ก็คือ2ฉะนั้นตัวที่ไม่ใช่กำลัง2ก็ตัดทิ้งเนี่ยตัดออกให้หมด เพราะพวกนี้จะมีลิมิตเป็น0อยู่แล้วถูกไหมครับมันจะมีลิมิตเป็น0อยู่แล้วนะฮะ ฉะนั้นทีนี้พอเราทำแบบนี้ออกมาแล้วเนี่ย ค่าของลิมิตที่ได้ก็คือสัมประสิทธิ์ของ พจน์ที่มีกำลังสูงสุดก็คือ n กำลัง2ตัวเศษมีสัมประสิทธิ์เป็น3ตัวส่วนมีสัมประสิทธิ์เป็น5ถูกไหมครับฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ3ส่วน5ซึ่งเป็นลำดับ convergent เห็นไหม ง่ายไหมเรียน ง่ายมากนะครับง่ายมาก เอาละข้อ3ข้อ3ก็ทำเช่นเดียวกัน นะหลายคนทำถูกแล้วนะหลายคนทำถูกข้อ3เราก็จะได้ว่า a infinity เท่ากับนะ พจน์ที่มีกำลังสูงสุดก็คือ n กำลัง2นั่นเอง 3n กำลัง2แล้วก็ข้างล่างเป็นลบ 5n กำลัง2ฉะนั้นตัวที่ไม่ใช่กำลัง2ที่กำลังน้อยกว่าก็ตัดทิ้ง6ตัดทิ้งนะลบ n ก็ตัดทิ้ง8ก็ตัดทิ้งนะครับ เอาละทีนี้เราก็นำสัมประสิทธิ์ของ n กำลัง2มาหารกันตัวเศษก็คือ3ตัวส่วนก็คือลบ5ถูกไหมครับฉะนั้นข้อนี้ก็ให้ลิมิตเป็นลบ3ส่วน5ซึ่งเป็นลำดับ convergent เราก็เขียนไปว่าเป็นลำดับ convergent โอเคนะ ง่ายมากนะครับง่ายมาก ฉะนั้น ข้อ4เราก็เขียนไปว่า a infinity นะพจน์อนันต์ ข้อนี้จะเห็นว่ากำลังสูงสุดคือ4ถูกไหมครับกำลังสูงสุดคือ4ฉะนั้นที่ไม่ใช่กำลัง4ก็ตัดทิ้งตัดทิ้ง ตัดลบ1ทิ้งนะ ตรงนี้ตัดทิ้งนะกำลัง2ก็ตัดทิ้งนะครับ แบบนี้ ทีนี้พอตัดทิ้งหมดแล้วเราก็เอาสัมประสิทธิ์ของกำลัง4มา มาตอบ ฉะนั้นตัวเศษก็คือได้ 2 ตัวส่วนคืออะไรครับ ตัวส่วนก็คือลบ3ลบ2ส่วน3ซึ่งก็เป็นลำดับ convergent convergent หรือลำดับลู่เข้าลู่เข้า ลองใช้ภาษานี้นิดนึง เดี๋ยวจะลืมนะครับอันนี้ก็เป็นลำดับลู่เข้าเช่นเดียวกัน ลู่เข้าสู่ค่าใดค่าหนึ่งนั่นเองนะฮะ ลู่เข้า อันนี้ก็คือลู่เข้า โอเคนะไปดูข้อ 5 ข้อ 5 จะเห็นว่ากำลังสูงสุดก็คือ 2 ถูกไหมครับ แม้ว่าข้างล่างจะมีวงเล็บก็ตาม ข้างล่างเนี่ยเวลาไปคูณ 2 วงเล็บ ก็จะได้ดีกรีสูงสุดก็คือ 2 นะฮะ ฉะนั้นกำลังสูงสุดเป็น 2 เนี่ย เราก็จะตัดกำลังที่น้อยกว่า2เนี่ยทิ้งให้หมดเลยนะเขียนไปว่า a infinity เท่ากับ นะ ลบ 5n ตัดทิ้ง บวก 3 ตัดทิ้ง เห็นไหมครับ บวก 1 ก็ตัดทิ้ง เห็นไหม เพราะว่าพจน์เหล่านี้มีกำลังน้อยกว่า 2 ถูกไหมครับ ซึ่งให้ค่าลิมิตเป็น 0 นั่นเองนะ ก็จะเหลือแค่นี้นะฮะ เหลือแค่นี้ ตัวส่วนเนี่ยยกกำลัง2นะอย่าลืมนะครับ ฉะนั้นเราจะเอาอะไรมาตอบ เราก็คือเอาสัมประสิทธิ์มาตอบ ซึ่งตัวเศษสัมประสิทธิ์ก็คือ 7 ตัวส่วนสัมประสิทธิ์คืออะไรนักเรียน ใช่ 3ไหม ใช่ 3 ป่ะ ไม่ใช่นะฮะ ต้องเป็น 3กำลัง2นะ 3กำลัง2ซึ่งได้แล้วเท่าไหร่ครับ 7ส่วน 9 เหตุเพราะว่าเลข 3n ตัวนี้เนี่ยยกกำลัง2ทั้งหมดเลยนะครับ ฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นลำดับ convergent นะ convergent โอเค ก็ไม่ยากอะไรนะครับ ไปดูข้อ 6สิ ข้อ 6 ข้อ 6 เราจะเห็นว่า กำลังสูงสุดคืออะไรฮะ ถ้าเป็นในรูปแบบนี้ ไหนใครตอบ 3 มีไหม กำลังสูงสุดมีใครตอบ 3 มีไหมข้อนี้ ไหนใครตอบ 2 ครับ ไม่มีนะ มีใครตอบไม่ใช่ 3 ไหม กำลังสูงสุด มีบางคนนะครับ บางคนก็ ตอบว่าไม่ใช่ 3 ไม่ใช่ 3 แล้วเป็นอะไรนักเรียน เป็นอะไร เป็น 4 ถูกไหมครับ กำลังสูงสุดก็คือ 4 เพราะอะไรนักเรียน เพราะว่านึกภาพว่า วงเล็บทั้งหมดเนี่ยนะ ยกกำลัง2เนี่ย มันย่อมเกิด 3n กำลัง2แล้วยกกำลัง2ถูกไหม มันย่อมเกิดพจน์นี้แน่นอนถูกไหม ซึ่งพจน์นี้ก็คือ 3กำลัง2ก็เป็น 9n กำลัง4ถูกไหมครับ ฉะนั้นพจน์สูงสุดในข้อนี้ก็คือ 4 นั่นเองกำลังสูงสุดในข้อนี้ก็คือ 4 นะ 4เราก็ตัดทิ้งให้หมดที่น้อยกว่า 4 นะ อันนี้ก็ตัดทิ้งนะ ตัดทิ้ง นะครับฉะนั้นเราจะได้ว่า a infinity เท่ากับสัมประสิทธิ์ของ n กำลัง4ซึ่งตัวเศษเนี่ยก็คือ 3n กำลัง2เนี่ยแล้วยกกำลัง2ฉะนั้นสัมประสิทธิ์มันก็คือ3กำลัง2นะครับ ส่วนตัวส่วนถามว่าตัวส่วนมีกำลัง4ไหม ตัวส่วนไม่มีกำลัง4ฉะนั้นก็ให้สัมประสิทธิ์เป็น0ออกมาเป็นเท่าไหร่นักเรียน9ส่วน0เราจะตอบอะไรครับ ถูกต้องหาค่าไม่ได้ หาค่าไม่ได้ พอมันหาค่าไม่ได้เราก็จะตอบมันว่าเป็นลำดับ divergent นะครับลำดับ divergent หรือเรียกว่าลำดับลู่ออกนั่นเอง ลำดับลู่ออกนั่นเอง โอเคไหม ง่ายมากนะครับ6ข้อเนี่ยจิ๊บจิ๊บนะฮะไปดูอีกสิ ไปดูข้อ7ข้อ7นะ ข้อ7เราก็ได้ว่า a infinity เท่ากับ ข้อ7ต้องมาคิดละเอียดนิดนึงนะฮะไปคิดกำลังของ n นะฮะกำลังของ n root n ตัวเนี้ย มีกำลังก็คือ1ส่วน2 1ส่วน2นะ แล้วตัวนี้ล่ะนักเรียน รากที่3ของ n ก็คือ n กำลัง1ส่วน3ตัวนี้ล่ะนักเรียน รากที่4ของ n ก็คือ n กำลัง1ส่วน4ถูกไหม มีอะไรที่แตกต่างจากนี้ไหมตัวส่วน root 2n root ก็คือมีกำลังเป็น1ส่วน2อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ ก็มี n กำลัง1ส่วน4ซึ่งเราเขียนมาแล้วนะฮะสรุปแล้ว เหล่านี้นักเรียน3ตัวนี้ก็คือเลขที่ เป็นกำลังของตัวแปร n ซึ่งเราก็ต้องมาดูว่าตัวไหนที่มากที่สุด ระหว่าง1ส่วน2 1ส่วน3แล้วก็1ส่วน4ตัวไหนที่มีค่ามากสุดนักเรียน มากสุดคืออะไร ถูกต้องมากสุดคือ1ส่วน2ถูกไหมครับฉะนั้นกำลังที่ไม่ใช่1ส่วน2เนี่ยตัดทิ้งให้หมดนี่ก็ตัดทิ้งตัดทิ้ง ตัดทิ้ง นะยกเว้น กำลัง1ส่วน2นะครับ ทีนี้คำตอบคืออะไรคำตอบคือสัมประสิทธิ์หน้า n กำลัง1ส่วน2ที่ครูเขียน สี่เหลี่ยมสีชมพูเนี่ยตรงเนี้ยสัมประสิทธิ์คืออะไรนักเรียน สัมประสิทธิ์คืออะไร สัมประสิทธิ์ก็คือเลข1ใช่ไหมครับ เลข1นั่นเองเราก็เขียนมาเป็น1ส่วน ตัวล่าง มี root 2n ถูกไหม root 2คูณ n เนี่ยนะ root 2คูณ n มันก็จะแยกได้เป็น root 2คูณกับ root n ถูกไหมครับ root n ซึ่ง root n ก็คือ ตรงกับตัวเศษข้างบนนะฮะตัวเศษข้างบนฉะนั้น ตัวส่วนเนี่ยเวลาเราจะหาพจน์อนันต์ root รากที่2ของ2ก็คือจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยเป็นอย่างนี้ โอเคไหมครับ เพราะว่าเราเอาสัมประสิทธิ์ของ n ที่มากที่สุดมาตอบนะฮะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นลำดับ convergent convergent ได้แล้วนะฮะ เป็นแบบนี้ ดูข้อ เมื่อกี้ข้อ 7 ใช่ไหม ข้อ 7 ต่อไปข้อ 8 ข้อ 8 สิลูก ข้อ 8 ก็เช่นเดียวกันนะครับ ข้อ 8 คล้ายกับข้อ 7 นะ ข้อ 8 เราก็ไปดูว่า กำลังสูงที่สุดของ n คืออะไร นะฮะเพื่อจะไปดูว่ากำลังสูงสุดคืออะไร แล้วก็กำลังที่ต่ำสุดต่ำกว่าเนี่ยเราก็จะตัดออกเรื่อยๆนะครับ เอาละข้อ 8 นะครับ ข้อ 8 ข้อ 8 root n ก็คือกำลัง1ส่วน2นะ ทีนี้ตัวที่ 2 2 คูณกับรากที่ 3 ของ n กำลัง2ฉะนั้นตัวแปร n ยกกำลังเท่าไหร่ครับ เศษ2ส่วน3ถูกไหมเป็นแบบนี้นะ ต่อไป root 4รากที่ 4 ของ n n ก็ต้องยกกำลัง1ส่วน4แบบนี้นะ ซึ่งก็มีอยู่ 2 ที่ด้วยกันนะครับ แล้วสุดท้ายลบ root 3 n ก็คือn เป็น อะไรอะ root 3 n เนี่ยก็ สัมประสิทธิ์ กำลังของ n ก็คือ1ส่วน2เรียน1ส่วน2ก็เป็นแบบนี้ เอาถามว่าเลข 3 ตัวเนี้ยใครมากสุดนักเรียน ช่วยคิดหน่อยสิ เลข 3 ตัวนี้มากที่สุดก็คืออะไรฮะ ถูกต้องเลย ถูกต้องเลย ก็คือ2ส่วน3ถูกไหม2ส่วน3ฉะนั้นกำลังอื่นนอกจาก2ส่วน3ตัดทิ้งให้หมด นี่ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง ตัดทิ้งนะ ฉะนั้นเราจะได้ว่า a infinity เท่ากับ อะไรครับ ก็คือสัมประสิทธิ์ของ n กำลัง2ส่วน3นะครับ ข้างบนซึ่งก็คือเลข2นั่นเอง2ส่วน ข้างล่างตัวส่วนจะเห็นว่าตัวส่วนไม่มี n กำลัง2ส่วน3ฉะนั้นข้างล่างก็เป็น0นะครับ ข้อนี้ก็เลยเป็นลำดับ divergent ลำดับ divergent เรียบร้อย นะหรือลู่ออกนั่นเองนะครับ อ้าวข้อ 9 ข้อ 9 ข้อ 10 ข้อ 11 ข้อ 12 พวกนี้เราเคยทำมาหมดแล้ว นะเราเคยทำมาบ้างแล้ว แล้วก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ อ่ะลองมาดู ข้อ 9 นะครับ ข้อ 9 เราเขียนเลยว่า a infinity เท่ากับอะไร นะเท่ากับอะไร อ่ะลองช่วยกันคิดนะ ได้ไหมครับ ได้นะ ในรูทตัวเศษกำลังสูงสุดคือ14เราก็ตัดอันอื่นออกให้หมดนี่ตัดออกตัดออก ที่ตัวส่วนเลขลบ1ตัดออกเพราะว่าพวกนี้ไปยกกำลังแล้วก็ น้อยกว่าอยู่ดีนะฮะน้อยกว่าอยู่ดี นะเอาละ ทีนี้ทำยังไงต่อไป นักเรียนไปดูเฉพาะตัวนี้นะนี่ รากที่2ของ 16n กำลัง4ก็คือได้อะไรนักเรียน ได้ 4n กำลังอะไรn กำลัง7ถูกต้อง ถูกไหมครับตัวเนี้ย นะอย่าลืมนะ คือกำลัง n กำลัง1ส่วน4เนี่ยถ้าเราถอดรูทก็คือหารด้วย2มันก็จะได้ n กำลัง7นะครับ n กำลัง7ทีนี้ไปดูตัวส่วนเนี่ยมันจะมี 3n กำลัง2แล้วยกกำลัง3ใช่ไหม ก็คือ อะไรครับ ตัวส่วนเป็น 3n กำลัง2แล้วยกกำลัง3ก็จะกลายเป็น อะไรอ่ะ 3n กำลัง2แล้วยกกำลัง3ก็เป็น3กำลัง3 n กำลัง6ถูกไหมครับ n กำลัง6นะ n กำลัง6ทีนี้ เราก็ จะเห็นว่าพจน์นี้มันได้ n กำลัง6นะมันจะออกมาเป็น n กำลัง6แล้วพจน์หลังนี่เรียนเดี๋ยวครูลบออกนิดนึง พจน์หลังเนี่ย ก็คือพจน์นี้ถูกไหม ไอ้3ไม่คิดอยู่แล้ว นะครับแล้ว 4n เนี่ย 4n เวลามาคูณกับพจน์นี้เรียนเห็นไหม 3n กำลัง2เนี่ยมันจะต้องเกิด3ซึ่งกำลัง3เนี่ยคูณกับ4ไอ้ตัวนี้จะเป็นสัมประสิทธิ์นะครับเป็นสัมประสิทธิ์ เอาละ เราก็ ตอบเลยนะครับตอบเลยฉะนั้น a infinity ตัวเศษ อันนี้ตัดออกตัดออกก็เป็น 4n กำลัง7 n กำลัง7ไม่เขียนแล้วนะครูไม่เขียนแล้วนะ n กำลัง7ได้4นะครับได้4เพราะว่ารูท16ได้4นะครับเอาละทีนี้ตัวส่วนมันก็จะมีตัวนี้ตัดออก เห็นไหม มี 3n กำลัง2ซึ่งยกกำลัง3ก็จะกลายเป็น3กำลัง3นะครับส่วน n กำลัง2เนี่ยยกกำลัง3ก็เป็น n กำลัง6แล้วมาคูณกับ n ตัวนี้ก็เป็น n กำลัง7นะงั้นตัวนี้คูณ4อีกตัวหนึ่งนะครับคูณ4อีกตัวหนึ่ง นะ ฉะนั้นมันจะตอบอันนี้ตัดกันไป ตอบเศษ1ส่วน27ฉะนั้นข้อนี้เป็นลำดับ convergent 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 นะ ก็เรียบร้อยนะครับไม่ยากไม่ยาก อันนี้ก็คือข้อ 9 เอาละทีนี้ต่อไปข้อ 10 ข้อ 10 เราก็ใส่เลยว่า a infinity เท่ากับ อะไรลองมาดูก่อนนะโจทย์นะ ข้อ 10 ข้อ 10 จะเห็นว่า ในวงเล็บเนี่ยนะครับในวงเล็บกำลังสูงสุดของ n ก็คือ 1 ถูกไหมฉะนั้นค่าคงที่ก็ตัดทิ้งเพราะมีลิมิตเป็น0อยู่แล้วพวกนี้นะฮะเวลาหารด้วย n นะฮะ ฉะนั้นมันก็จะได้ว่า เอาสัมประสิทธิ์เนี่ยนักเรียนมาตอบนะครับมาตอบก็คือ2ส่วนลบ3แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องยกกำลัง3ด้วยนักเรียนยกกำลัง3ด้วย เท่าไหร่ครับลองหามาสิ ลบอะไร2กำลัง3เป็น ถูกต้องได้8นะครับได้8ส่วน อะไร ส่วนลบ3เราใส่ลบไปแล้วเนาะ ส่วน3กำลังเท่าไหร่ครับ3กำลัง3ตอบเท่าไหร่นักเรียน ลบ8ส่วน27ถูกไหมครับฉะนั้นข้อนี้ก็เป็น อะไรลำดับ convergent นะ convergent โอเคนะข้อ10ก็ผ่านไปนะครับทีนี้ไปดูอีกสักข้อหนึ่ง ข้อ11ข้อ11โอ้โหมาแบบอลังการเลยนักเรียน อย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะฮะ มาแบบนี้ง่ายเสร็จเราเลยนะเสร็จเรา เอาละ กำลังสูงสุดเท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้แค่ว่าถ้ากำลังหรือค่าคงที่พวกเนี้ยตัดทิ้งให้หมดนี่ตัดทิ้งนี่ตัดทิ้งนี่ตัดทิ้ง นี่ตัดทิ้งจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม เอาละทีนี้ดูตัวเศษ ตัวเศษนะตัวเศษเนี่ยมันมี 2n กำลัง2แล้วยกกำลัง5นะครับ แล้วตัวนี้ มีรูท81 n กำลัง4เอาละทีนี้เราก็ หาเลยว่าพจน์อนันต์นะครับ infinity เท่ากับ อะไรนะ เราก็ไปดูว่า สัมประสิทธิ์ของ n กำลัง2คืออะไรนะ n กำลัง2คืออะไรจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ n กำลัง2นะฮะ เรียนลองดูให้ดีนะ 3n กำลัง2ตัวเนี้ยเวลาไปยกกำลัง6แล้วเนี่ยจะกลายเป็น3กำลัง6 n กำลัง2คูณ6เป็น12ถูกไหมครับ12เป็นแบบนี้นะ ฉะนั้น ข้อนี้ นะ ข้อนี้เราก็ไปดูสัมประสิทธิ์หน้า n กำลัง12นะครับฉะนั้นตัวเศษมันก็จะมีเลข2เลข2ยกกำลัง5เรียน2กำลัง5ก็กลายเป็น2กำลัง5เนี่ยนะเขียนไว้นะคูณด้วย คูณด้วย ทีนี้ไปดูอีกตัวหนึ่งอันนี้ครูลบออกนะฮะ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ถูกไหมตัวนี้ตัดทิ้งนะรูท81ได้อะไรเรียน ถูกต้องได้9นะครับ ได้9ฉะนั้นเราก็คูณ9หารด้วย หารด้วยอะไร อันนี้ไม่คิดบวก2เราไม่คิดนะก็เป็น 3n กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง6ก็กลายเป็น n กำลัง12พอดี นะ ทีนี้ถอดรูท ไม่ใช่ถอดรูทเอาสัมประสิทธิ์มาตอบก็คือ3กำลัง6ลองทำสินะเราว่าเป็นยังเท่าไหร่ครับ2กำลัง5ได้32 32ทีนี้เลข9นี่ เลข9ก็คือ3กำลัง3ถูกไหม3กำลัง3มันก็จะไปหารกับ3กำลัง6ข้างล่างเห็นไหมครับ3กำลัง6ข้างล่าง ไปหารด้วย3กำลัง3ก็เป็น3กำลัง3เช่นเดิม3กำลัง เดี๋ยวนะ6 3กำลัง6กับ อะไรฮะ9 9กำลัง3ใช่ไหม9ฉะนั้นข้อนี้มันก็จะตอบ32คูณกับ9เรียน คูณกับ9แล้วก็ส่วน3กำลัง6ออกมาเป็นเท่าไหร่เรียน ขออภัยนะ32คูณ9 3กำลัง6โอเค ทีนี้ จะเห็นว่า9ก็คือ3กำลัง2ถูกไหม ข้างล่างก็จะกลายเป็นเหลือ3กำลัง4ใช่ไหมครับฉะนั้นคำตอบก็คือ32ส่วน3กำลัง4ก็คือ81ถูกไหมข้อนี้เป็นลำดับ convergent นะครับ convergent โอเค เอาละ อีกสักข้อหนึ่งข้อ12นะ มี an เท่ากับ cos 5n กำลัง2บวก n ลบ1ส่วน 6n กำลัง3บวก4นะครับเราก็เขียนเลยว่าพจน์อนันต์เท่ากับ cos อะไรเรียน cos อะไรดีเราก็ จะเห็นว่ากำลังสูงสุดคือ3ก็ตัดทิ้งครับตัดทิ้งตัดทิ้ง ตัดทิ้งด้วยตัดทิ้งตัวเศษข้างบนด้วยเพราะว่ากำลังไม่ใช่3เรียนกำลังไม่ใช่3นะครับฉะนั้นพอเป็นลักษณะนี้มันก็จะเป็น0ใช่ไหม เศษเป็น0ส่วนตัวส่วนมีค่าฉะนั้น0ส่วนตัวส่วนก็เป็น0นะครับ cos 0 cos 0ส่วนอะไรส่วน6 0ส่วน6นะครับ เท่ากับได้อะไรนักเรียน0ส่วน6มีค่าเป็น0ถูกไหม แล้วจะตอบอะไรครับ cos 0ได้อะไรนักเรียน a infinity เท่ากับ cos 0มีค่าเป็นอะไร เป็น1ถูกต้อง ก็ได้คำตอบแบบนี้นะครับ เอาละไม่ยากไม่ยาก นะไม่ยากนะ ก็มีในหน้า15จะมีข้อ13 14ซึ่งเรียนทำได้แน่นอนนะครับทำได้แน่นอนก็ฝากไปทำนะหรือถ้าใครทำแล้วคำตอบไม่ตรงก็กลับมาดูเฉลยของเราได้นะครับหรือ ทำแล้วอาจจะ ไม่เข้าใจนักเรียนก็ไปดูวิดีโอที่ครูอัพขึ้นนี่แหละแล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจไปทีละ ขั้นตอนนะครับทีละตัวนะนักเรียนก็จะสามารถทำโจทย์คณิตศาสตร์ได้ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ